We did it in the house. We did it in the house. It's your boy
I got the power, the power, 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 the power, power, power.
อย่างนี้เป็นภูมิปัญญา แบบดั้งเดิม
I got the power, shout out, louder, shout out, pump up the power, now you know. Now waste your time, yeah, it's gotta be me. Proving my wrong, got all the receipts. I got the power, the power, power, power.
ต้องเอาไป ปั้นอีกใช่ไหมครับ
나는 나다워, so 아름다워. Yeah.
เพื่อให้มันเส้นมันเหนียวเป็นเส้นใหญ่ขึ้นใช่ไหม
들 이나 보 고 꾀꼬리나 덮고 그립을 관정 깨드립 더 맞 고
ให้มันเหนียวขึ้น
세대한 정품 있을게 완 성품 Like a dragonfly 너무 짜리 글로벌 명품.
อย่างหม้อตรงนี้ จะ ผ่าน
Hi hey how you doing?
ชั่วโมงหนึ่ง
My name is
แรก
G to the D O go the living legend.
อ๋อครับผม
Whoa, you still popping stock 다시 I heard you got the straight flush forever royal.
ขอบคุณนะครับ เปล่า
I don't give a shit 웃 다가 don't give a shit 올렸고 나면 먹고.
สวยมาก ใช่ไหมครับที่ท่านริเริ่มไว้
ใช่ค่ะ
นานละ
ท่านทรงสนับสนุน
ครับผม อันนี้ก็เป็นงานของ
เป๋า กระเป๋าย่านลิเภานะคะย่านลิเภาไม่ใช่หญ้า
ภูมิปัญญาสาธิต อืม
อยู่ในตระกูลเฟิร์นชนิดหนึ่ง
เอาเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะก็จะเป็นเส้นยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นแบบวัตถุดิบของจริงๆนะฮะ
ใช่ส่วนมากใครก็จะไม่ค่อยนำมาใช่ค่ะ
เคยเห็นแต่ตอนสำเร็จแล้วไม่เคยเห็นเลยครับผม
เพราะส่วนมากคนจะเข้าใจว่าหญ้าลิเภามันไม่ใช่ค่ะมันเป็นอยู่ในตระกูลเฟิร์น
อ๋อมันเป็นเฟิร์นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่มีความเหนียวเหมือนพวกกกพวกอะไรอย่างนี้ไหมครับ
มีความเหนียวค่ะเขา
เหนียวทนเหมือนกัน
ก็ทน
ต้องมาฟั่นก่อนไหมครับก่อนที่จะเอามา
ก็มีการลอกแล้วก็ผ่านการจักเลียดขูดจนให้เส้นมันนิ่มๆอะค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้จะแค่ลอกแค่
ครับ
ก่อนเราจะทำเราก็ต้องทำให้เส้นมันเท่ากัน ทั้งใบค่ะมันถึงจะมีความสวยงาม
อ๋อครับ แล้วเดี๋ยวงานของพี่เขาโคตรละเอียดเลยนะครับ <laughs> ว่า
อืมมันจะมีนี้กลางๆนี่จะละเอียดกว่า
ยากมากๆโอ้ครับผม
มันจะมีทุกขนาดนะคะเพราะว่าสมาชิกทั้งหมดมัน23คน
อ๋อครับผม
ฉะนั้นฝีมือแต่ละคนมันอยู่ที่ความชำนาญประสบการณ์ค่ะ
ประสบการณ์ด้วยใช่ไหมครับพี่ ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ด้วย เขาเรียกว่าปักลายใช่ไหมครับอย่างนี้
ปักซอยค่ะ
ปักซอย
ปักแบบโบราณนะคะ
อ๋อ โอ้พอออกมาเป็นรูปใหญ่นี่ สวยมากๆแล้วอย่างนี้เวลาพี่คุณพี่จะขึ้นลายอย่างนี้ครับต้องแบบเอาอะไรดราฟไว้ก่อนไหมครับหรือว่า
อันไหนคะไม่อะค่ะ
หมายถึง ปักสดเลยเหรอครับ
ค่ะปักแบบนี้เลย
แต่ว่าเราจินตนาการไว้ยังไงเราก็ใส่เลย
มันก็จะมีต้นแบบแต่เราก็จะต้องเปลี่ยนแปลง
อ๋อแต่ว่ากะได้ว่าประมาณตรงนี้ด้วยความชำนาญเราทำบ่อยใช่ไหมครับ โอ้สวยมาก ขอบคุณนะครับ